สวัสดีค่ะเห็นรถสวยๆแบบนี้นะคะไม่ใช่ผลงานใครที่ไหนเป็นผลงานของคาร์ p r โ d ดากเองที่ลาดพร้าว124นะคะนี่เป็นโรงงานผลิตของเราเลยวันนี้นะคะลูกค้ามาจากนวนครน,นะคะทำครบชุดทั้งคู่หน้าทั้งบอแบแคบ ปูพื้นนะคะแล้วก็มีเสริมใย,ยดักฝุ่นด้านบนอีกแล้วก็มีเสริมข้างประตูตัวนี้นะคะที่เป็นดําได้แดงแบบนี้เลยอันนี้เป็นรถวีโกแ cab นะคะสาหรับใครที่ใส่ที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะคะสามารถสั่งซื้อไปติดตั้งเองได้ทุกรายการอย่างบอกแ c a ะค่ะร้านก็จะมีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยสามารถติดตั้งเองได้ง่ายๆนะคะเพราะตัวนี้เราเป็นฟองน้ําฉีดขึ้นรูปเป็นบล็อกมาเลยค่ะแล้วเราก็หุ้มหนังให้เรียบร้อยสามารถส่งเป็นสินค้าสําเร็จรูปไปได้เลยไป ถึงแค่ประกอบใส่ในรถไม่ยากนะคะด้วยลักษณะที่มีพิงเอียงแบบนี้แล้วก็ตัวนั่งแงนขึ้นรับน่องแบบนี้นะคะมั่นใจเลยว่านั่งสบายสุดๆแล้วก็จริงๆทำได้ทุกรุ่นเลยไม่ว่าจะเป็น v i โ o r i v o d m a x นะคะ n a ว a ล a Ford ทำได้หมดเลยนะคะแต่ว่าจะเป็นทรงของใครของมันแต่ภาพรวมก็จะเป็นแบบนี้ตัวนี้สามารถเปิดหยิบข้างมือด้านใต้ได้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่าทำแบบไหนนะคะ แค่ลวงเข้าไปค่ะแล้วก็พับยกขึ้นมาแบบนี้ง่ายๆเลยเปิดหยิบของใส่ของได้ตามปกติแล้วก็ปิดกลับไปเลยยอ่าแล้วก็นั่งสบายที่สุดเลยนะคะรุ่นนี้สําหรับใครที่ใช้วิกโก้ก็คือวางใจได้เพราะว่าห้องโดยสารเนี่ยเขาจะใหญ่แล้วก็ฐานที่นั่งเขาจะสูงนะคะพอเสริมบอกแคบเข้าไปแล้วมันก็จะรองรับขาได้พอดีเป๊ะเลย นี่นะคะพี่เขาสูง160นะคะหัวไม่ชนพิงหลังเอียงนะคะตัวนั่งแข่นขึ้นรับน่องพอดีนะคะสรีระเนี่ยแต่ละคนไม่เท่ากันอย่างถ้าเป็นไซนี้นั่งสบายแน่นอนแต่ถ้าสูงหน่อยก็อาจจะต้องปรับเบาะหน้าเลื่อนนะคะ นี่แบบนี้เลยโอเคมาต่อกันที่คู่หน้านะคะที่เป็นชุดสวมค่ะคลุมบอเดิมแบบไม่ลอกไม่เสียบอเดิมแต่เป็นงานตัดเย็บที่เข้ารูปตรงรุ่นสุดๆเลยไม่ตรงรุ่นเราไม่ขายนะคะแล้วก็ถ้าไม่ดีจริงเราก็ไม่ขายด้วยเพราะว่าอันนี้เราเน้นหนังคุณภาพที่เป็นหนา1มิลได้ในลอนอย่างดีนะคะเบอร์ใหญ่ๆแบบนี้ด้านหลังมีกระเป๋าใส่ของให้1คู่นะคะซ้ายแล้วก็ขวา แล้วก็เป็นตัวสุดท้ายนะคะนี่เป็นตัวปูพื้น 7D ค่ะ 7D คือเรามีเสริมใยด้านบนแบบนี้นะคะข้างล่างอย่างนี้ 6D พอเสริมใยด้านบนเป็น 7D นะคะเหมาะสําหรับคนที่เลอะเยอะๆขี้โคลนขี้ดินจัดเต็มกัวน้ํา6เยอะๆนะคะตัวนี้จะช่วยซับได้ดีที่สุดเลยแล้วก็สามารถถอดทําความสะอาดได้ง่ายๆนะคะแค่ถอดกระดุมตัวนี้ออกนะคะมันก็จะถอดได้เลยปิดเต็มนะคะงานของคาไบาสวยงามตามท้องเรื่องเลย วีโก้นะคะสำหรับใครที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่อยากแต่งสวยๆแบบนี้นะคะติดต่อได้ที่ไลน์แอดคาร์ก็สิก็ได้หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ